HR Futurescape ตอนที่ 2 The Boot Camp ภารกิจเปลี่ยนอาจารย์ให้เป็นหน่วยรบพิเศษภาคสนาม ยินดีต้อนรับกลับสู่ HR Futurescape ครับคุณผู้ฟังครับ ในตอนที่แล้วเราคุยกันถึงกลยุทธ์ภาพใหญ่ในการปั้นมหาวิทยาลัยท้องถิ่น แต่ในวันนี้ผมจะพาคุณเจาะลึกลงไปในห้องฝึกครับ เคยมีคำกล่าวที่น่าเจ็บปวดว่า เครื่องมือที่ดีหากอยู่ในมือคนที่ใช้ไม่เป็น ก็ไร้ค่าหรืออาจเกิดโทษ ลองจินตนาการดูสิครับ ท่านอธิการบดีอนุมัติงบซื้อโดรน ซื้อแท็บเล็ตให้อาจารย์ลงพื้นที่ แต่พอไปถึงหน้างานจริง อาจารย์กลับยืนงง ทะเลาะกับชาวบ้าน หรือเครียดจนทำงานไม่ได้ เพราะขาดทักษะทางใจและสังคม วันนี้ผมจะพาไปดูหลักสูตรลับที่ชื่อว่า The Fieldwork Ready Bootcamp หรือหลักสูตรเตรียมความพร้อมก่อนออกรบ เพื่อเปลี่ยนอาจารย์สายวิชาการให้กลายเป็นนักพัฒนาที่ทำงานได้สนุก มั่นใจและได้งานครับ ฐานที่ 1 คือด่านที่ยากที่สุด เพราะมันต้องเริ่มที่ใจครับ ฐานนี้ชื่อว่าถอดหัวโขนเข้าถึงใจคน Human Centric Skills ปัญหาคลาสสิกของคนเป็นอาจารย์คือ เราชินกับการสอนมากกว่าการฟังครับ ในบูตแคมป์นี้อาจารย์จะต้องฝึกทักษะ Deep Listening คือฟังให้ได้ยินสิ่งที่ชาวบ้านไม่ได้พูด และเรียนรู้มานุษยวิทยาเบื้องต้น หรือ Ethnography 101 เพื่อสังเกตวิถีชีวิตโดยไม่เอาไม้บรรทัดของตัวเองไปตัดสิน ที่สำคัญคือเทคนิคการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ trust building รู้จักวิธี ice breaking เข้าหาผู้ใหญ่บ้านยังไงให้เขาเปิดประตูบ้านและเปิดประตูใจ เมื่อใจได้แล้วก็ต้องมาปรับตัววิธีการในฐานที่ 2 ครับ นั่นคือเปลี่ยนวงประชุมเป็นวงระดมสมอง facilitation skills ลืมภาพการยืนบรรยายหน้าชั้นเรียนแบบ one way ไปได้เลยครับ ในชุมชนเราต้อง co-creation หรือร่วมมือกันสร้างสรรค์ อาจารย์ต้องฝึกใช้เครื่องมือ visual thinking วาดรูปหรือเขียนกระดานให้ชาวบ้านเห็นภาพปัญหา ไม่ใช่นั่งทนฟัง PowerPoint 100สไลด์ ต้องฝึกใช้ Design Thinking ทำ Empathy Map หน้างาน เพื่อค้นหาปัญหาที่แท้จริง ไม่ใช่แก้ปัญหาตามใบสั่งจากส่วนกลาง มาถึงฐานที่ 3 ครับ ยุคนี้เราต้องยิงแม่น เก็บเร็ว เล่าเรื่องปังด้วยทักษะเทคโนโลยี อาจารย์ยุคใหม่ต้องฝึกทำ Mobile Journalism หรือ Mojo ถ่ายคลิปตัดต่อสั้นๆ ลง TikTok หรือ Reels เพื่อเล่าความสำเร็จของชุมชนให้น่าสนใจกว่ารายงานเล่มหนาเตอะ ต้องใช้ AI อย่าง ChatGPT มาช่วยสรุปข้อมูลดิบ หรือแปลภาษาชาวบ้านให้เป็นภาษาวิชาการ และใช้แอปเก็บข้อมูลเพื่อลดภาระงานเอกสาร นี่คือการใช้อาวุธที่ท่านอธิการจัดหาให้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ และฐานสุดท้ายมักถูกมองข้ามแต่สำคัญถึงชีวิต คือทักษะความอยู่รอด หรือ survival and safety skills พื้นที่ทำงานจริงไม่ใช่ห้องแอร์ครับ หากเกิดอุบัติเหตุ อาจารย์ต้องประถมพยาบาลเป็น หากเกิดความขัดแย้งในวงประชุม ชาวบ้านทะเลาะกัน อาจารย์ต้องมีทักษะการเจรจาต่อรอง และบริหารจัดการวิกฤต หรือ crisis management รวมถึงทักษะพื้นฐานอย่างการขับรถในพื้นที่ธุรกันดารและการดู GPS ก็ต้องแม่นยำ แต่เดี๋ยวก่อนครับ หลักสูตรนี้ไม่ได้มานั่งฟังบรรยายนะครับ Bootcamp ของเราใช้ระบบ Simulation Based Learning เราจะมีนักแสดงมาสวมบทบาทหรือ Role Play เป็นป้าขี้บ่น ผู้ใหญ่บ้านเจ้าระเบียบ หรือวัยรุ่นที่ไม่เอาไหน ให้อาจารย์ฝึกรับมือสถานการณ์สดๆ มีภารกิจแข่งกับเวลา เช่น ถ่ายคลิปโปรโมทน้ำพริกป้าแจ่มให้เสร็จใน 1 ชั่วโมง ภายใต้ปรัชญา Fail fast learn fast คือยอมให้พลาดในห้องฝึก ดีกว่าไปหน้าแตกในสนามจริง สุดท้ายครับ อาจารย์ท่านใดที่ผ่านบททดสอบอันเข้มข้นนี้ จะได้รับ The Fieldwork License หรือใบอนุญาตลงพื้นที่ พร้อมชุดอุปกรณ์ Starter Kit เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจว่า คุณไม่ใช่แค่อาจารย์มหาวิทยาลัย แต่คุณคือนักรบทางปัญญาที่พร้อมลงมือทำจริงครับ บทวิเคราะห์ส่งท้ายหรือ Analogy การทำบูตแคมป์นี้เปรียบเสมือนการติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ให้กับฮาร์ดแวร์ที่มีศักยภาพสูงอยู่แล้ว คืออาจารย์ครับ เครื่องแรงอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีระบบปฏิบัติการที่เข้ากันได้กับผู้ใช้ คือชาวบ้าน ด้วยถึงจะทำงานได้ลื่นไหลและไม่แฮงก์กลางทางครับ และนี่คือเบื้องหลังการสร้างคนเพื่อตอบโจทย์ภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าห้องเรียน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ